วันนี้นะคะจะบอกว่าเรามานะคะ เพื่อจะบอกว่างาน Land of Music นะคะ วันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ อยากจะเป็นงานที่มอบความให้กับคนจริง ๆแล้วก็
ใช่ครับ เรามาปิดท้ายปีด้วยความสนุกสนานนะครับ ที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับสองวัน ปีนี้สองวันนะครับสองวันมีศิลปินมากมายนะครับ
อือฮึ อ่ะเราไล่กันเลยไหมคะพี่เวมีใครบ้างแต่เก้าอี้ต้องมาโชว์นะคะลุงบอย
โอ้มา เรามีเรามีใครบ้าง เรามี Modern Dog เรามี Titanium Jeff Sutter Pixie ปัน
อืม อืม
Paper Plane Casanova Jenny ดี เอ็ม มีเล็กนะครับ อันนี้คือวันแรกแล้วก็มีอ่า
เสียงอีสาน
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 เสียงอีสานครับมีหลากหลายแนวเพลงครับ
อ่า
เพราะว่าที่นี่คือ Land of Music นะครับเรามี
ใช่
Body Slam วันที่สองเรามี Body Slam Bank Priti
โอ้
มีเอฟ
มาอีกแล
ซี
โอ้
ว
ฝาก to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Birthday, happy birthday,
Happy birthday
happy birthday to you.
พี่เวย์อวยพรวันเกิดแม่นานาหน่อยคร
เออ
ครั
บ
ให้คุณพ่อช่วยถือให้คุณพ่อช่วยถือหน่อยอ่ะ
บ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ I love you. Okay.
I love you too.
Now blow the cake out. Happy birthday.
Happy birthday to you ว้าว
Happy birthday to you
ครับ
เจ้าของแบรนด์พี่ห มวยมนตา
Oh, thank you.
พี่หมวยน่ารักมากน่ารักมาก
น่ารัก Happy Birthday
Thank you, thank
จริงๆ
เออ
you, thank you.
ขอบคุณมากๆเลย
แล้วพี่หมวยบอกว่าจะไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะ
อ่า
โอ้โห ทุกคนดูดิ
ขอบคุณมาก
Let's go.
ขอบคุณค่ะ
ครับอลิน่ารัก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ thank you พี่บอยก่อนลุงบอยกันเลย
มาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่เวขอบคุณครับ
Thank you, thank you, thank you.
support ครับอ่ะพอจบ
ขอบคุณครับ
เออเออ
เออ
เออ
Yeah.
ว้าว
Yeah.
ว้าว ว้าว
We here, we here, we here, we here.
โอเคอ่ะพี่เว
นะครับ วันที่สองนะครับ วันที่สองวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับธันวานะครับ
อืม
เรามี Body Slam Bank Prite Your Boy ที เจ นนทนนท์ Jazz Book Nick ทู พี กระแตโอ๊ตป๊อปเมลลี่ฟ้าฟ้ากาซินีนะครับ
เราไปที่วันที่ยี่สิบก่อน
อ่า
เอาศิลปินแรก ศิลปินแรก
ศิลปินละอ้าว
ฮึบฮึบ
เดี๋ยวโอ
ฮึบ
้
ฮึบ
ไม่ต้องรอร้องทำไม
แม่ปฏิบัติภารกิจต่อครับฮึบ ฮึบครับแม่ครับมา
Modern Dog
ทำไมเกิดอะไรขึ้นเล่าเล่า
เลย
Titanium
เล่าทำไมเกิดอะไรขึ้นเล่าเล่าพูดพูด พูด
บุษบา
<laughs>
นี่ค่ะโมเดิร์นด็อกได้ยินเสียงกันไหมคะได้ยินเสียง
ไหน Modern Dog Modern Dog Modern Dog
ชัดไหม อ่ะ ข้างหลังมาค่ะ
โอ้โหทุกคน
เออ come on
คือเหมือนเหมือนอยากให้คอนเสิร์ตเกิดขึ้นพรุ่งนี้อ่ะ
ถูกต้อง
ทางภูเขานะคะหนึ่งร้อยหกสิบร้อยองศานะคะ และอากาศดีมากๆ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะ เราตั้งใจมากๆ งานนี้ Land of Music รวมทุกๆ แนวเพลงทุกๆ ศิลปินนะคะ มาอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับเรามีทั้ง
โมเดิร์นด็อกแล้ว
เรามีทั้งรักทั้งแรปทั้งฮิปฮอปทั้งป๊อปทั้ง
อืม
อ่าหมอลำนะครับ เรามีลูกทุ่งนะครับ เรามีดีเจมาคั่นนะครับ no dead air
อืม อืม
เรามีหลากหลายใช่
เก้าอี้นี้เลยกดได้เลยนะคะ
เก้าอี้ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะได้รับเข้าไปดูชม
หนึ่งใบเข้าได้สองวัน นี่อ่ะอเล็กถือ
หนึ่งเก้าอี้หนึ่งเก้าอี้ได้สองวัน
หนึ่งเก้าอี้นะคะเก้าอี้เนี่ยนะคะเก้าอี้หนึ่งตัวนะ
ครับผม
ได้งานสองวัน
อ่า
ใช่
หนึ่งใบเข้าได้สองวัน
อือ
ครับ
และมีคูปองส่วนลดตัดผมเนเวอร์เซคัทด้วยหนึ่งร้อยบาท
ฮึ
ว้าว
คุ้มมากๆ แล้วตอนนี้ไม่แน่ใจว่าใครได้คูปองเท่าไหร่ ใครได้คูปองเท่าไหร่อยากให้กดกันเข้ามานะคะ
อือฮึ กดกันมาเลยครับมีนาน่าครับอยากให้ไปเจอกันที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับ
กดกันเข้ามาเลย
วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมครับ
ว้า
เย้
เย
ว
้
โอ้โหทุกคน
แล้วก็มีอะไรนะ มีตัดผมหล่อด้วยก่อนที่จะไป
ใช่ตัดผมหล่อด้วยนะ
ครับ
ส่วนลดตัดผมนะคะหนึ่งร้อยบาทด้วยนะคะ ต่อกันที่วงต่อไป วงนี้ต้องไปนะ
ครับไทเทเนียมครับ
เอ้
นะ
ย
อย่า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 
ไทเทเนียมมาเลยค่ะ เราจะได้ฟังเพลงนี้กัน
เฮ้ย
Yes.
แล้วทีม mix sound คือดีมาก
ถูกต้อง
ราวกับ ยก
No dead air นะครับเพราะว่าเรามีดีเจตลอดนะครับ
ดีเจไว้ตรงนี้
ระหว่างขั้นนะครับ It's a party all night one all night ทั้งสองวันเลยครับ
เลิศมากอ่ะ
because it's the land of music.
อืม นะคะ ต่อมานะคะ น้องเจฟซาเตอร์
อู้
ย่า
เจฟซาเตอร์นะคะ มาแน่ๆนะคะ กับงานนี้นะคะ ลุงไปไหนคะ
เข้าห้องน้ำครับเพราะจาก
อ๋อ
นะ
ที่หลังจากที่พอคอนเสิร์ตลุงบอกตื่นเต้นเดี๋ยวลุงกลับมาสักครู่เดียว
โอ้ เจฟซัตเตอร์ครับ เปิดเพลงเจฟซัตเตอร์ดังๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ
ใครเป็นแฟนเจฟซาเตอร์บ้างคะ ใครเป็นแฟนเจฟซาเตอร์บ้าง
Yes, yes.
ใครเป็นแฟนเจฟซาเตอร์นะคะ เราไป ไปเข้าบรรยากาศหนาวๆ Happy Friday
Happy Friday, Friday to you guys.
นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ มีคนส่งกำลังใจมา
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ เจฟซาเตอร์นะคะ หลังจากนั้นจะเป็นพิกซี
Picture
่ ขอบคุณอเล็กมากเลย
ดีมากทุกคน support กันแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ใช่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่น้องพิกซี่
Thank you. Pixie. หลากหลายแนวเพลงนะครับ We got Pixie in the building.
ต่อมานะคะ เป็นน้องต้องบอกว่า โอ้โห แฟนคลับเยอะมากๆนะคะ
ชื่ออะไร
น้องปั้น
เย้
We got fun in the building. Fun. ลองนึกบรรยากาศ ชิลๆที่สวนผึ้งราชบุรีอากาศหนาวอากาศเย็น
อืม ใช่ ใช่แล้ว
แล้วดนตรีแบบเนี้ย
It's gonna be cold.
อากาศหนาวอากาศเย็นแล้วก็ที่สำคัญคือขนาดเราอยู่กรุงเทพยังเย็นขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่าตอนสวนผึ้งอ่ะ อาทิตย์ที่สามของธันวาคม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สองวันเลย นี่แค่ศิลปินวันแรกนะยังไม่หมด น้องปันนะคะ ต่อไปจะเป็น เปเปอร์เพ
เย
เย้
ล
้
เปเปอร์เพนนะคะ แน่ๆนะคะ ใครที่เป็นขวัญใจเปเปอร์เพนนะคะ เขามาแบบเต็มๆแน่นอนนะคะ กับงานนี้ อันนี้ดังไปพ่อ
I'm excited I'm excited เพราะมันใกล้วันแล้วเนี่ย
ใช่แล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นแกสโนวาค่ะ
ว้า
Casanova
ว
ราว
แกสโนวานี่โอ้โห
สนุกครับ
ต่อมานะคะ น้องคนนี้ไปชวนกันกลางไลฟ์เลยนะคะ
ครับ
เจนนี่สดชื่น
ชื่ออะไรนะ Yes yes น้องเจนนี่นะครับ
เจนนี่ได้หมดสดชื่นนะคะ
เจ้าของตำนานเลิกคุยจากอำเภอเอ
เจนนี่ครับ ครับ
อ
yeah
นี่ หาที่จอดรถยากไหมจะบอกว่าเรามี
มีเพียบครับ
มีลานจอดรถนะคะ อยู่สามลานกว้างๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถที่จะไปหาที่จอดรถกันได้ ใครไปแล้วปีที่แล้วนะคะ พี่ไปเสียงดัง
ครับ
ใครไปแล้วปีที่แล้วนะคะ รบกวนนะคะ ว่าปีนี้นะคะ ที่จอดรถยังเหมือนเดิมแล้วเราแบ่งเป็นสองวัน เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนสู้ไปด้วยกัน ไปงานนี้กันนะคะ ไปสนุกไปทิ้งตัวกันค่ะ
ไปทิ้งตัวชอบคำนี้มากอากาศหนาวไปทิ้งตัวกับบรรยากาศและที่สำคัญคือผมชอบศิลปินเป็นความหลากหลาย
ใช่ อืม
ที่ลงตัว
ใช่
ต้องบอกเลยว่าเป็นการรวมตัวปกติถ้าเป็นแบบแนวฮิปฮอปต่างๆเขาก็จะเป็นสายนั้นเลย
อืม
ใช่
อี ดี เอ็ม ก็เป็นสายนั้นเลยแต่เนี้ยมีทั้งแนวแบบอย่างน้องเจนนี่ด้วย
ใช
ครับ
และที่สำคัญคือเป็นศิลปินที่คุณคิดดูดิการที่เขามารวมกันสิบกว่าวงแบบเนี้ยในวันเดียวหาได้ที่ไหนนอกจากที่นี่กดเลยครับไ
่
ใช่ครับ
แน
ที่ Land of
ป
่
Music นะครับสวนผึ้งราชบุรีนะครับ วันที่ ยี่สิบ และก็ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
ใช่ จะซื้อ บัตรที่
We in there.
จะซื้อบัตรที่ไหนนะคะ ง่ายๆ ก็ต้องซื้อที่นี่ เพราะว่าจริงๆ แล้วกดเก้าอี้แบบนี้ไป กดเก้าอี้แบบนี้ไป
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
กด
เอา
แบบนี้
เก้าอี้
เออ
เก้าอี้
แบบนี้
แบบนี้
กด
เก้าอี้เนี่ย
แบบนี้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 
เก้าอี้ กดเก้าอี้ กดเก้าอี้นะคะ รอของมีคนบอกกดเรียบร้อยแล
เย
ขอบคุณคร
เชื่อไหม
้ว
ับ
ถ้ากดไป้แล้วเนี่ยสมมติคุณได้ไปเนี่ย
ใช่
ไปซ้อมนั่งที่บ้านได้อ่ะ
ถูกต้องรองรับน้ำหนักได้นะตัวเล็กตัวใหญ่ได้
อืม
แล้วเราคิดดู
หมด
สารเป็นวงหมอล
แม่นกน้อยแม่นกน้
โอ้
ำ
อย
แม่นกน้อยเสียงอีสานมีไหมคะ
โห
ดีเจงงไปเลยนะครับว่าแม่นกน้อยคือใคร
เฮ้ยคุณไปดิวมาได้ยังไงอ่ะ
นี่ค่ะ คนดิวอยู่นี่ค่ะ
อ่า
แม่นกน้อยเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพร
ถูกต้อง
และเสียงอีสานน่ะ
นางมาเต็มวงคนนกคนนก
ใช่ ใช่แล้
เต็ม
หลาก
วจะบอก
เวทีแน่นอน
หลายหลากหลายครับ หลากหลาย
โอ้ยอม
ในวันแรกนี่เฉพาะวันแรกนะ คือจะบอกว่าแม่นกน้อยเข้ามาแบบสองร้อยกว่าชีวิตนะคะ
yes อ่าฮะ
ใช่
สองร้อยกว่าชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ชอบไม่รักเวนานาไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าชอบศิลปินคุณไปดูแลน้องมิวสิก
ได้
เย
ค่ะ
ครับ
้
พวกเรา ตั้งใจมากๆค่ะงานนี้
let's go
แล้วก็เรามีศิลปินพิเศษด้วย ซึ่งเพลงกำลังดังใน TikTok มาก
ใช่ครับ
ใครอ่ะ
น้องเล็กรัชเมศนั่นเอ
ว้า
ง
ย
หลากหลายบอกแล้วว่าหลากหลายครับ ห้ามพลาดนะครับ Land of Music นะครับ This is where เรามีหลายแนวดนตรีนะครับ
ได้ยินเสียงเพลงไหม
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
We got ดี เจ Stay High in the building.
เอาจริงๆ